สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมือชาวบ้านชาวบ้านที่ ใช้ชีวิตอยู่แบบในเมืองนะครับ คนในเมืองผ่านมาก็ดูแต่มือแบบชาวบ้านชาวไร่ชาวนาทีนี้มาดูชีวิตคนเมืองบ้างนะครับ ทีนี้มาดูในตัวเส้นนะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างมือนี้นะมือนี้เอกลักษณ์ความเด่นก็คือ ฝ่ามือ อย่างน้อยมือนี้ก็เป็นมือที่มีความเต็มดีอยู่นะครับการที่มือมีลักษณะสันฐานที่เต็มเป็นเอกลักษณ์ของมือ ก็คือความพยายามนะมันบอกถึงความพยายามความตั้งใจของเจ้าของมือที่มีเป็นทุนเดิมนะครับไอ้ตัวนี้ก็มันคือทุนเดิมเนินทุกเนินที่ดูกว้างเกินมาตรฐานอันนี้ก็ถือว่า มันก็เป็นทุนเดิมที่ดีแบบหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะมีจุดเสียคือเส้นที่มาตัดมาขวางบนเนิน เยอะมากนะแล้วลักษณะเส้นมันจะดูช้ำๆด้วยหมายถึงว่าที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย เกิดมาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีมาเนี่ย สามสิบกว่าๆนะ หนีความเครียดไม่พ้นอ่ะนะมันมีความเครียดที่สะสมนะครับมีความเครียดที่สะสมด้วยเหมือนกัน อีกในหนึ่งก็คือระบบเลือดอาจจะมีปัญหาในระบบเลือด การหมุนเวียน โลหิตพวกนี้นะ เลือดแดงนะครับอาจจะหนืดไปหน่อยนึงนะครับทีนี้ดูแนวทางของเส้นนี้คือเส้นชีวิต เส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตเส้นชีวิตนี่เป็นเส้นชีวิตที่ดูสั้นใช่ไหมเนี่ย มันมาอยู่ในตำแหน่งของเนินสูง สิ่งสิ่งที่ขาดหายเนี่ยสั้นเนี่ย คือด้านของชีวิตคู่ความรักและการเงินยังต้องหาสิ่งที่เติมเต็มให้กับตัวเองอยู่นะครับ หรือสิ่งที่ยังมาไม่พร้อมของชีวิตเกิดมา เกิดมาต้องดิ้นรนนั่นแหละคือ หาความพร้อมหาความสุขให้กับตัวเอง มันเป็นพื้นฐานของคนทุกคนจะเป็นแบบนี้ แต่ข้อดีข้อดีมันจะมีเส้นสีส้มนี่เอามาขีดให้ดูคือเส้นลาภ มีเส้นลาภข้างๆเส้นชีวิตสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ กระจายกันลงมานี่แสดงว่าชีวิตก็หาเงินได้ดี นะมีลาภทางการเงินอยู่ในช่วงจังหวะที่อะไร ในช่วงจังหวะที่มันติดติดขัดๆก็ยังมีโชคฟุกๆเข้ามาบ้างอยู่เหมือนกันนะนะ แต่แนวทางแนวทางของวาสนาเนี่ยคือเส้นสีน้ำเงินสองเส้น เป็นเส้นวาสนาทั้งสองเส้นเส้นหนึ่งชนหัวใจพอดีนะครับ ถ้าดูเอาเฉพาะตามแนวเส้นถือว่าแม่เส้นได้ดั่งใจ งานเงินคงจะได้ดั่งใจดีมันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะองค์ประกอบของเส้นอื่นๆนะมันตัด เนี่ยมันเยอะมากเลยเส้นตัดเนี่ย มาตัดเส้นวาสนานะเส้นใดที่มันตัดเส้นวาสนาเนี่ย มันจะบั่นทอน บั่นทอนการงานการเงินที่จะได้มาได้ไม่เต็ม นะสิ่งที่ได้มาหนึ่ง ได้มาแล้วมันจะมีเรื่องให้จ่ายอยู่เสมอเจ็บเงินไม่ค่อยอยู่มีปัญหาการเงินดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับเนี่ย แนวเส้นมันจะตัดมาอย่างนี้เป็นเส้นที่ส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับการที่เส้นใดๆก็แล้วแต่ถ้ามาตัดเส้นวาสนาเนี่ยถือว่าเป็นเส้นที่ มันทำร้าย ทำลายเส้นวาสนา เกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นแหละ ไม่ใช่เรื่องอื่น นี่นะอย่างนี้นะตัดอย่างนี้นะ จะมาจากจุดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเส้นเล็ก ก็ดีหน่อยไม่เหมือนเส้นใหญ่ ถ้าเป็นเส้นใหญ่ หลายๆเส้นก็เสียแต่ถ้าเส้นเส้นเล็ก ไปเยอะเกินไปอย่างมือนี้มันก็เยอะเกินอยู่นี่อันนี้ก็เสียเยอะอยู่ นะครับเพราะเส้นมันตัดเยอะมากมันทำให้เจ้าตัวนี่มีความกังวล มีความทุกข์เรื่องการเงินอยู่เสมอ เพราะมันออกไปจากเส้นสมองไปตัดเส้นวาสนาแม้ว่าเส้นวาสนาเนี่ยนะปลายทางมันอาจจะมาหยุดที่เส้นหัวใจพอดีก็จริงแต่สิ่งที่จะได้มาเนี่ย มันจะบวกคำว่าช้า ได้อยู่งานน่ะ สิ่งสิ่งที่อยากได้มันก็มี แต่มันจะไม่เป็นดังที่ใจที่คาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะถูกลดทอนลง ครึ่งต่อครึ่งเลยเพราะเส้นตัดมันเยอะ เช่นคุณอยากจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีรถสักคันมีบ้านสักหลังเนี่ย มันจะต้องเป็นหนี้เอากว่าจะเป็นของตัวเองมันกินระยะเวลายาวนานแบบนั้นที่แบบว่ามันได้ช้าคือมันช้าที่จะต้องผ่อนถ้าผ่อนไม่จบไม่หมดไม่สิ้นมันก็ยังไม่ใช่ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังเป็นของคนอื่นอยู่ครึ่งหนึ่งคือของบริษัท นั้นๆนะครับถ้าเป็นรถเป็นบ้านนะ เนี่ยมันช้าแบบนั้น การที่มันมีเส้นตัดถ้ามันไม่มีเส้นตัดมันวิ่งไปชนพอดีนี่วาสนามก็คือได้ดั่งใจ ผ่อนไม่กี่ปีมันก็จบ หรือไม่ก็ซื้อเงินสดทีเดียวหมดเลยอย่างนี้นะครับ แต่นี้มือแบบนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้ดั่งใจแบบนั้นแหละการที่มีเส้นมาตัดแต่เส้นนี้ให้ในทางความคิดเรื่องของค้าขายการงานเนี่ยจุดนี้นะ ออกมาจากเส้นสมองเนี่ย เส้นดีๆมีเยอะเหมือนกันอย่างวาสนาจากจุดนี้นะนี่วาสนาเกิดจากเนินอังคารเนี่ยเนินอังคารสูงนะครับเนี่ย อันนี้จะได้อะไรมาเนี่ยมันต้องขยันนะครับอาศัยความขยัน ต้องอาศัยความขยันอดทนมุ่งมั่นและมีงานอื่นมาเสริมได้ด้วยเช่นกัน สิ่งที่จะได้มาต่างๆเมื่อเส้นตัวนี้มันมาชนกับตัวนี้พอดีเส้นแยกนี้มันคือกดดันตัวเอง นะครับเป็นภาระที่ต้องแบกรับเยอะนะครับ นี่มันจะเป็นเส้นเล็กๆตัดขึ้นมานะ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นเล็กก็ให้ผลในทางเสียที่น้อยลงแต่ดุกดิกจุ่มหยิมสักหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ มันทับมันทับบนเส้นสมอง มันเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาทับบนเส้นสมอง มันก็เลยทำให้เสียไปด้วยนะ การที่มีเส้นวาสนาสองเส้นอยู่มือซ้ายนะครับหมายถึงว่าสามารถทำอาชีพสองอย่างละควบคู่กันไปได้ด้วย เนี่ยสามารถทำสองอย่างคู่กันไปด้วยนะงานตัวหนึ่งเป็นงานรับเงินเดือนงานตัวหนึ่งเป็นงานเสริมจะไปค้าไปขายอะไรก็ได้ แต่เส้นตัวนี้เกิดที่เกิดบนเนินคานสูงหมายถึงว่าโอกาสได้รับมรดกด้วยเช่นกันและสิ่งที่เจ้าตัวต้องได้รับต้องทำรับผิดชอบเนี่ยมันเยอะมันมากมันหนักสมองด้วยเหมือนกัน คนที่มีเส้นแบบนี้มักจะมีนิสัยขยันอดทนมุ่งมั่นที่ดีนะครับ นี่ก็เป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งครับเส้นนี้เป็นเส้นเข้าดวงอาทิตย์เนี่ยเกียรติชื่อเสียงความสำเร็จหน้าที่การงานที่ดี นะครับ การทำงานในลักษณะที่มันจะต้องมีการวางแผนและการแข่งขันกับคนอื่นก็ได้ก็คือส่วนนี้มาเสริมในด้านของการสื่อสารด้านภาษาและความสำเร็จนะครับ ทีนี้มาดูข้างล่างนิดนึงนะครับดูเส้นข้างล่างนี่ ตำแหน่งส้นมือนี่นะ ตัวหนึ่งจะมาประมาณนี้ ตำแหน่งนี้ มันคือสิ่งที่เจ้าตัวจะต้องทำในลักษณะ การควบคุมเอง เป็นลักษณะของการที่งานลงทุนบางอย่างนะครับ การลงทุนบางอย่างที่มันยังไม่ต่อเนื่องเพราะเส้นมันขาด หมายถึงสิ่งที่ทำอยู่นั้นมีเกณฑ์อาจจะทำทำหยุดหยุดไม่ต่อเนื่องหรือขาดทุนได้นะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่ในมือมันก็จะมีเส้นสีเขียวเข้ามาอีกนะครับก็คือเส้นความหมายเดียวกันกับเส้นสีฟ้าตัวนี้มันหมายถึงว่าสิ่งที่ทำมันก็ต้องตรวจต้องดูต้องเช็คถ้าเป็นงานทำในลักษณะส่วนตัวนะหมายถึงว่าทำถ้าเป็นงานที่ทำแบบธุรกิจตัวเองนะมันก็คือตรวจตัวเช็คตรวจสอบสินค้าเข้าสินค้าออก ด้วยนะครับ บางครั้งบางทีก็ช่วยลูกน้องหยิบจับทำนั่นทำนี่บ้างเนี่ยคือเส้นสีฟ้าสีเขียวสีน้ำเงินที่มันทำร่วมหน้าที่ร่วมกันนะ ทีนี้ดูมาข้างขวาเปรียบเทียบเห็นไหมครับวาสนาแนววาสนาก็เหมือนกันเนี่ย จากจุดนี้ก็จะมีเส้นสีฟ้าตัวที่มันฉีกหมายถึงว่า ฉีกลงมาในตำแหน่งนี้คือสิ่งที่เจ้าตัวจะต้อง ลงทุนบริหารด้วยสิ่งที่ทำงานตัวนี้มันหมายถึงว่ามีรูปแบบที่ต้องพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปด้วยตามยุคตามสมัยด้วยเช่นกัน แต่จุดเด่นอีกตัวหนึ่งมือข้างขวาก็คือเส้นสมองนะครับมีสองเส้นสมองมีสองเส้นสมองมือขวาคือแผนการการวางแผนนะ การการใช้เหตุและผลตรรกะการคิดการตัดสินใจ สิ่งต่างๆ ตัวนี้มันจะย้ำในเรื่องของการใช้เหตุใช้ผลความสามารถความเก่งทำงานที่มันมีความซับซ้อนได้การบอกการสอนได้ดีนะครับ หรือในลักษณะของการทำงานอะไรที่มันมีความซับซ้อนได้แหละมีเกียรตินี่งานงานที่มีเกียรติด้วยเห็นไหมตัวนี้สีแดงขึ้นจากแนววาสนาเนี่ย ได้การยอมรับในสังคม ในสิ่งที่เจ้าตัวทำงานนั้นๆมันเป็นเครดิตที่ดี จากการทำงานนะครับคือเส้นสีแดงนะครับและก็ได้เส้นตัวนี้ มาเสริมบนเส้นสมองอีกเป็นเส้นวาสนารุ่งเรืองทีนี้นะ เออเป็นเส้นวาสนารุ่งเรือง นะครับแนวทางมันขึ้นเนี่ย ความรุ่งเรืองตัวนี้จากอะไรจากสมองของตัวเองนั่นแหละ คนนี้จึงเป็นคนเก่งนะถ้าพูดถึงในการทำงาน เพราะงานที่ทำนี้เป็นครูนั่นแหละนะเป็นครูสอนพิเศษนะครับ เรียกว่าแนววาสนาทั้งมือซ้ายมือขวาเนี่ยเป็นงานที่ดีงานที่มีความมั่นคงเป็นงานที่บอกว่าจะมีรายได้เข้ามาอยู่เสมอแต่จุดเสียมันคือเงินจะไม่พอใช้เพราะเส้นอาทิตย์มันเสียทั้งสองข้าง นะครับเส้นอาทิตย์นี้จะเสียทั้งสองข้างคือมันมีเส้นตัด นะคือมันมีเส้นตัดเยอะมากเนี่ย มือซ้ายมือขวาเนี่ยแม่ไม่ได้น้อยหน้ากันเลย เหมือนกับว่านัดกันมาอย่างนั้นแหละเพราะว่าวาสนาและเส้นอาทิตย์ถูกตัดถูกทำลายบั่นทอนลงให้เสียมันมักจะมีปัญหาการเงินนั่นแหละนะ เนี่ยถ้าในมือมีเฉพาะเส้นอย่างนี้ตามที่ขีดให้ดูเนี่ยอันนี้จะดีนี่เส้นพวกนี้มันคือความรุ่งเรืองคือความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีทั้งเกียรติมีทั้งชื่อเสียงนะครับถ้ามันมีเฉพาะเส้นตั้งๆนะแต่ทีนี้ในมือมันไม่เป็นอย่างนั้นมันจะตัดมันจะเหวี่ยงเข้ามาสารพัดเลยมาทั่วทิศเลยเนี่ยนะ เนี่ยตัดมาอย่างนี้เนี่ยเสียอย่างเส้นตั้งๆขึ้นน่ะมันหลายเส้นหมายถึงว่าสามารถรับงานหลายอย่างได้ก็คือตัวนี้มันก็ตอกย้ำคล้ายๆกับแนววาสนา นะคล้ายแนววาสนาทีนี้เดี๋ยวไม่เส้นตัดสีน้ำเงินที่เอามาขีดให้ดูเนี่ย นี่คือตัวอุปสรรคเยอะมากมันหมายถึงว่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับด้านเครดิตการเสียเครดิตการเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมา ตรงในช่องเสียหายนะครับ ตัดแบบนี้ระวังยังไงก็เอาไม่อยู่นะระวังยังไงก็เอาไม่อยู่จ่ายอย่างเดียว บ่อยๆซ้ำๆด้วย มันหมองทางด้านเครดิตการเอาเครดิต ไปทำไปกู้ไปยืมนะมันเสียแบบนั้นแล้วมันเกี่ยวกับด้านของการถูกนินทาใส่ร้ายไหม ไอ้เรื่องนินทาใส่ร้ายนะพูดกับพูดนะต่อให้เส้นสวยๆตั้งๆนะมือใครก็แล้วแต่มึงก็ถูกนินทาอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ มันไม่เกี่ยวหรอกเพียงแต่ว่า ไอ้คนที่มีเส้นตัดเยอะๆถ้าเป็นการถูกนินทามันอาจจะเยอะมากกว่านะมันจะเยอะมากกว่ามันจะบวกมันจะ plus มันจะ Full เอช ดี มากขึ้นกว่าเดิมนะแต่คือจุดเสียมันมันตัดมันโยงมันยึดมาหาเนินเสาด้วยเส้นที่มันโยงมายึดเข้าหาเนินอาทิตย์นี่ มันบ่งบอกถึงอารมณ์ไงอารมณ์ความอยากดีอยากได้อยากจะทำอะไรอยากจะมีอะไรนั่นนะ มันเลยจะเสียวาสนาก็เป็นวาสนาร้อนกังวลใจเยอะนะครับ เนี่ยคือจุดเสียในมือทั้งสองข้างมันก็ตรงกัน คือประมาณว่ามือนี้นะเส้นดีก็เยอะเส้นเสียก็แยะไม่ได้น้อยหน้ากัน คือแหล่งที่มาของเงินนะมีมีการมีงานทำ นะมันมามีช่องทางเข้ามาแต่ไอ้ช่องทางจ่ายนะมันเยอะ มันเลยเสียไปพร้อมๆกัน ชีวิตก็เป็นชีวิตที่มีโชคมีลาภอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ยนะ ถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรบ่อยๆซ้ำๆอยู่นะเนี่ยเวลาถูกเนี่ย เนี่ยครับข้อดีข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเส้นชีวิตเนี่ยมันจะมีเส้นมาซ้อนมาซ้อนมารับกัน หรือเป็นจุดดี มีโชค เหมือนกัน ชีวิตได้การช่วยเหลือ จากคนใกล้ตัวญาติพี่น้องพ่อแม่อย่างนี้นะ นี่คือข้อดีสรุปชีวิตแบบนี้เรียกว่าชีวิตจะดีก็ไม่สุดจะเสียก็ไม่สุดซะทีเดียวนะ มันขึ้นไม่สุดนะครับลงก็ลงไม่สุดเหมือนกัน มันจะอยู่กึ่งๆนะ นี่คือด้านเกี่ยวกับอาชีพการงานการเงินการใช้ชีวิตที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวันนะครับ งานก็เป็นงานที่ยุ่งๆด้วยเนี่ยโอ้กังวลร้อนโดนใจไหมเส้นวาสนาเกิดมาเส้นใจเนี่ยทะลุอีกนะครับ มือนี้เป็นงานที่ต้องมาให้ต้องคิดต้องแก้อยู่เสมอไม่ยุ่งไม่ได้เงินนะครับถ้าเป็นลักษณะของการทำงาน ก็เอาประมาณนี้ครับนะเยอะกว่านี้มันจะดูน่าเบื่อ เอาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการงานการเงินการใช้ชีวิตในหลักๆนี่แหละนะครับ ก่อนจบขอฝากไว้ว่าทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งปวง สวัสดีครับ